กราบเรียนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับคงเป็นที่ทราบกันดีมีพยานหลักฐานใหม่เพิ่มเติม นะครับโดยสื่อสารมวลชน ได้นำเสนอคลิปการสนทนาระหว่างประธานบริษัทของ InTouch Holding จำกัดนะครับกับผู้ถือหุ้นซึ่งมาเข้าประชุมด้วยตนเองนะครับใจความสำคัญ มีอยู่ว่า นะครับเป็นการถามตอบ ประธานบริษัทยืนยันชัดเจนว่าธุรกิจของ ITV ไม่มีการดำเนินกิจการใดๆรวมถึงการปันหุ้นปันผลให้กับผู้ถือหุ้น ประการสำคัญตอบย้ำอีกว่าบริษัท ITV ไม่มีการดำเนินกิจการใดๆนะครับดังนั้นเมื่อเรามาพิจารณานะครับรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 42 วงเล็บ 3 ซึ่งเป็นหลักใหญ่ใจความ นะครับกกต.ใช้เวลาของผมที่มีค่า 30 วัน กกต.ใช้เวลา ใช้ค่าเน็ตนะครับที่เสียไปของพี่น้องประชาชนในการติดตามเรื่องนี้ 30 วัน ได้อะไรบ้างครับกกต.ประกาศบอกว่าตีปัดตกคำร้องของ3คนที่ยื่นคำร้องเกี่ยวกับเรื่องตรวจสอบคุณสมบัตินะครับแต่ยังคงไว้ในการตรวจสอบตามมาตรา 151 ของพระราชบัญญัติดังกล่าว หมายความว่ายังไงหมายความว่าใช้เวลา 30 วันเพียงแค่บอกว่านะครับผู้ร้องยื่นเกินระยะเวลา 7 วันนับแต่มีการประกาศชื่อ เราได้อะไรบ้างจาก 30 วันของกกต.วันนี้ผมจะมาทวงถามทุกท่านเห็นนี่ไหมฮะ แต่เดิมเนี่ยนะครับ มีการแก้นะครับวันที่เป็นวันที่ 12 จากเดิมคือ 13 ผมมีนะครับผมเตรียมคำร้องมายื่นต่อกกต.เพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีคำร้องของคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะเข้าข่ายเป็นการแจ้งความเท็จ ทำให้กกต.หลงเชื่อว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นขาดหรือบกพร่องในเรื่องของคุณสมบัติในการสมัครสสตามพระราชบัญญัติดังกล่าวหรือไม่ นะครับก่อนอื่นนะครับเห็นคุณ เรืองไกร นะครับ กระตือรือร้นมากบอกว่าจะให้เวลากกต.เพียงแค่วันจันทร์ดูท่าทีกกต.ให้เร่งกกต.นะครับทำการไต่สวนเรียกคุณพิธาเข้าสู่กระบวนการนะครับแล้วก็ส่งเรื่องนี้ตีความให้กับศาลรัฐธรรมนูญตีความต่อไป ผมย้ำหลายครั้งว่าคุณเรืองไกรเอาความมั่นใจมาจากไหน หรือนี่จะเป็นทฤษฎีสมคบคิดจริงๆนะครับที่มีคุณเรืองไกร นะครับเป็นเสมือนคนยื่นเอกสารผ่านเอกสารนี่คือเกมการเมืองหรือไม่อย่างไร นะครับกกต.คุณเรืองไกรผมก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่คุณจะพาพี่น้องประชาชนนะครับไปที่มาตรา 151 มาแวะมาตรา 143 ก่อนดีไหม นะครับคำร้องของคุณเรืองไกรมีข้อบกพร่องคำร้องของคุณเรืองไกรนะครับเป็นการแสดงพยานหลักฐานอันเป็นเท็จหรือเปล่า แต่เดิมอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับผมมีกำหนดการจะมายื่นวันพรุ่งนี้เป็นกรณีนะครับที่คุณเรืองไกรได้ยืนยันข้อเท็จจริงมาโดยตลอดการถือหุ้นของคุณพิธาเป็นการถือในนามส่วนตัว นะครับแต่ข้อเท็จจริงปรากฏตามหน้าสื่อนะครับจากคนใกล้ชิดนะครับในพรรคก้าวไกลยืนยันต่อผมว่าคุณพิธาถือหุ้นในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกเท่านั้นผมก็เรียนอย่างนี้แบบนี้นะครับว่าคำว่าผู้จัดการมรดกนั้นสถานะอำนาจหน้าที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงตามกฎหมายกับคำว่าถือหุ้นส่วนตัวเพราะอะไรครับเพราะผู้จัดการมรดกนั้นนะครับมีหน้าที่แต่เพียงการ รวบรวมทรัพย์สินหนี้สินแล้วแบ่งจ่ายให้กับทายาทหลายครั้งบ่อยครั้งที่ผู้จัดการมรดกไม่ใช่ทายาทเช่นพนักงานอัยการหรือผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆดังนั้นคุณเรืองไกรนำเสนอพยานหลักฐานนะครับต่อกกต.ว่าคุณพิธาถือหุ้นในฐานะส่วนตัวนี่ก็เป็นความเท็จแล้วแต่เดิมผมเตรียมคำร้องมาส่วนนี้เท่านั้น แต่เมื่อวานนี้นะครับเป็นที่ปรากฏในสื่อสารมวลชนทุกแขนง นะครับว่าไปไกลถึงขนาดว่า พยานหลักฐานในส่วนที่คุณเรืองไกรนำมาเสนอหลายต่อหลายครั้งรวมทั้งมาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมต่อกกต.บอกว่ายืนยันว่าบริษัท ITV โดย InTouch Holding จำกัดยังคงดำเนินกิจการอยู่มีการเผยแพร่เป็นคลิปวิดีโอแต่เมื่อวานนี้นะครับสื่อสารมวลชนเราทราบดีว่านะครับแท้ที่จริงแล้วอาจจะ ตรงกันข้ามเลยเป็นการสนทนาระหว่างประธานบริษัทคุณคิมนะครับกับผู้ถือหุ้น จำนวน2คน ถามย้ำกันหลายครั้งครั้งไม่มีการปันหุ้นกิจการไม่มีการดำเนินกิจการในฐานะเป็นสื่อสารมวลชน นะครับแล้วก็ นะครับ ITV ไม่มีสภาพดำเนินกิจการใดๆเลย ถ้าพูดถึงแล้วความจริงแล้วประเด็นเรื่อง ITV ไม่จำเป็นที่จะต้องมีผมมาตรงนี้คุณเรืองไกรหรือคนอื่นๆไม่จำเป็นจะต้องมาพูดเรื่องนี้กันผมถามพี่น้องประชาชนว่าบริษัท ITV เนี่ยเราเคยได้ยินอะไรเสียงอะไรแวบเข้าหูไหมฮะในฐานะกิจการเผยแพร่นะครับข้อมูลข่าวสาร สื่อสารมวลชนใดๆต่อหูเราไม่ตลอดเลยเวลา16ปีแห่งความหลังที่ผ่านมาสถานะของ ITV ไม่ต่างอะไรกับคนป่วยไม่ต่างอะไรกับคนที่ถูกปล้นแล้วถูกยิง นะครับเปิดกิจการก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆเนี่ยนะฮะคนมาปล้นเอาปืนมายิง ไม่มีการเปิดขายก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านแต่ถามว่าทำไมไม่ย้ายออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะย้ายไม่ได้ครับเพราะว่าจะต้องเคลียร์หนี้กับเจ้าหนี้ และไม่มีที่ไป สถานการณ์ของ ITV เราไม่เคยนะครับมีการเผยแพร่ชี้นำมวลชนอย่างใดๆไม่มีแม้แต่เสียง นะครับแก๊กแก๊กก็แก๊กก็แก๊กไม่มีการเผยแพร่สัญญาณแล้ว นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อมีการจะ ใช้วิธีการในการปลุกคืนชีพนะครับ ITV เข้าสู่การพิจารณาของกกต.ว่าด้วยคุณสมบัติของคุณพิธาก็ไม่เป็นไรก็เล่นตามเกมก่อนที่จะไปถึงมาตรา151มาตรา151พี่น้องสับสนนะครับถามผมมาเยอะมากว่าเฮ้ยนะครับกกต.จะส่งเรื่องไปอัยการเหมือนบรรทัดฐานที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโดนแบบนั้นไหมผมบอกยังไม่ไปจุดนั้นเพราะอะไรครับเพราะกกต.
นะครับยังไม่ได้เชิญคุณพิธาและพรรคก้าวไกลมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าวเลยจะไปอัยการเสียแล้วนี่คือความสับสนที่ถูกสร้างภาพให้นะครับการมายื่นคำร้องที่ไร้สาระเนี่ยสร้างความสับสนให้กับกกต.ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าแท้ที่จริงแล้วสถานการณ์ของคุณพิธาเป็นอย่างไรขาดความเชื่อมั่นไปทั่วโลกแล้วตอนนี้นะครับเอาละนะครับทุกท่านครับผมยืนยันตลอดว่านะครับเรื่องของ หุ้นของคุณพิธาเนี่ยนะครับเราต้องชี้ขาดจากบรรทัดฐานนะครับตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกานี่ถ้าจะให้ผมเดาเนี่ยนะครับพวกคุณเนี่ยนะครับไม่ต้องถามหรอกว่าคุณพิธาจะไปต่อยังไงนะครับคุณไม่ต้องถามว่าพรรคก้าวไกลจะไปต่อยังไงไอ้ผมถามว่าคนที่มายื่นคำร้องเนี่ยสถานการณ์ของคุณตอนนี้หนักเลย ถ้าให้ผมเดานะครับคงจะไม่หนีไปไม่พ้นนะครับจะให้คนที่พูดที่ปรากฏในคลิปออกมาแก้ตัว นะครับจะต้องสู้ว่าคลิปไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของจริงเป็นของปลอม นะครับหรือจะสู้ว่านะครับไม่ว่าคุณจะถือหุ้นจำนวนเท่าไหร่ ไม่ว่ากิจการที่คุณถือเนี่ยนะครับจะดำเนินการหรือเปล่าขอให้มีหุ้นคุณก็ผิด นะครับมีทางออกแค่สองทางเท่านั้นครับกับคนที่มาร้องกับองคาพยพของคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะฮะมีอยู่เท่านั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าไปจุดนั้นจริงๆเนี่ย หลักการนะครับมาตรฐานการยุติธรรมในทางอาญาเราจะอยู่ยังไง เราจะยึดอะไรมาเป็นหลักการประชาธิปไตยเรานะครับถ้าผมเดาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบรรทัดฐานที่กกต.หรือนะครับคนที่ร้องอาจจะแอบอ้างและถูกนำมาพูดถึงนั่นคืออะไรฮะนั่นคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี 52 53 ถ้าจำไม่ผิดเรื่องนั้นเป็นเรื่องของรัฐมนตรีครับถือหุ้น นะครับเพียงเล็กน้อยศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ได้มันขัดกับประโยชน์คุณเป็นรัฐมนตรีนะครับถือหุ้นเพียงเล็กน้อยไม่ได้ซึ่งถ้าเอาหยิบยกเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้มาใช้เนี่ยผมหัวเราะกากเลยทำไมครับเพราะนะครับศาลรัฐธรรมนูญตีความตามรัฐธรรมนูญปี 50ซึ่งก็ถูกฉีกทิ้งแล้วนะครับโดยนายประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับและน่าขำไปกว่านั้นนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ มันถูกตีตกไปโดยคำพิพากษาของศาลฎีกาฉบับล่าสุดคือฉบับวันที่2 พฤษภา และเรื่องนั้นเองไม่ได้เป็นการวินิจฉัยโดยตรงเกี่ยวกับการถือหุ้นแต่เป็นเรื่องของการขัดกันของผลประโยชน์ของผู้จะมาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีเท่านั้นเอง ไม่มีทางออกอื่นครับผมย้ำจุดผมยังย้ำนะครับจุดเดิมกกต.รีบนะครับรีบปัดตกคำร้องนี้เสีย มันสร้างความวุ่นวายสร้างความนะครับสับสนให้พี่น้องไปกันใหญ่แล้วไปหาเรื่องอื่นไปเล่น คุณเรืองไกรนะครับคุณกับผมเจอกันในมาตรา143ไม่ต้องพูดเรื่องมาตรา151นะครับคุณกับผมเจอกันยาวมาตรา143นะครับไอ้สิ่งที่คุณนะครับแสดงออกมาเนี่ยนะครับมันมีจริงมีเท็จแน่นอน นะครับอย่างน้อยที่สุดแกย้ำมาโดยตลอด พูดถึงคุณเรืองไกรสักนิดนะครับ คุณเรืองไกรเนี่ยวันนั้นพี่น้องสื่อมวลชนคงทราบดีผมจะมาถามคุยด้วยในฐานะที่เป็นคนบุรีรัมย์นะครับในฐานะที่เป็นนักกฎหมายด้วยกันคุณเรืองไกรไม่ นะครับไม่คุยกับผมเฉยเลยนะครับต่อวันต่อมานะครับมีทีวีช่องหนึ่งเชิญผมและคุณเรืองไกรไปออกรายการคุณเรืองไกรบอกถ้าผมอยู่ร่วมรายการไม่ออกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทางรายการก็เลยจัดให้มีการวิดีโอคอลเข้ามาก็ยังมีการตั้งนะครับตั้งแง่ตั้งงอนอีกว่าถ้าทนายอั๋นพูดแทรกขึ้นมาคำหนึ่ง จะปิดโฟนหนีเลยนะครับจะปิดโทรศัพท์หนีเลยผมก็ถามว่าเอ้าแล้วท้ายที่สุดเนี่ยวัตถุประสงค์คุณต้องการอะไรจากการมายื่นเนี่ย คุณต้องการอะไรผมมาคุยด้วยนะครับในฐานะที่เป็นนักกฎหมายตอนนี้สังคมนะครับเกิดความสับสนกันไปใหญ่ไม่ได้แล้วเรามาหาทางออกด้วยกันดีๆไม่ได้เลยนะครับดังนั้นแล้วผมฝากตั้งคำถามว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคำร้องของคุณเรืองไกร นะครับมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่นะครับและท้ายที่สุดผมหวังว่ากกต.นะครับจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาเพราะวันนี้นะครับถือเป็นคำร้องฉบับแรกของผมในฐานะนะครับที่เป็นคนที่มาร้องต่อกกต.ที่ผ่านมาผมยื่นคัดค้านกกต.ต้องให้ความสำคัญเท่าเทียมกันเรียกผมมาสอบสินะครับเรียกผมมาสอบผมไม่กลัวนะครับขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้มีการยื่นนะคะเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้าง
เจ้าหน้าที่ก็รับไว้ตามระเบียบนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อไปส่วนที่เหลือจะไปได้ไกลนะครับหรือว่าจะเร็วช้าอยู่ที่การติดตามแล้วก็อยู่ที่ความให้ความสนใจของเจ้าหน้าที่ว่าจะเลือกปฏิบัติหรือเปล่า
ปกติแล้วระยะเวลาการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กกตมันต้องอยู่ในระยะขอบเขตกี่วัน
คือส่วนนี้นะครับผมร้องให้ตรวจสอบในส่วนที่เขายื่นไว้แล้วดังนั้นพยานหลักฐานมีเพิ่มอีกนิดเดียวก็คือไปเอาคลิปที่ผมว่ามาทำการสืบสวนไต่สวนว่าอันไหนจริงอันไหนแท้แค่นั้นเองนะครับก็จบแล้ว
ตรงนี้มีการขีดเส้นตายไหมคะว่ากกตเนี่ยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกี่วัน
ผมเชื่อว่านะครับผมเชื่อว่ากกต.น่าจะรอถ้าเกิดว่าไม่ปัดตกนะ ถ้าไม่ปัดตกเนี่ยนะครับไปต่อก็คือว่าเชิญคุณพิธามานะครับมาให้ข้อมูลเอาหลักฐานต่างๆมาแสดงไอ้ตรงนั้นแหละมันจะเห็นว่าอันไหนแท้อันไหนปลอม เชื่อแน่นอนนะครับคุณพิธาและพรรคก้าวไกลต้องนำเสนอคลิปไอ้ตัวที่ เผยแพร่เมื่อวานเนี่ยนะฮะมามันก็ต้องดูกันเนี่ยนะครับว่าระหว่างคลิป2อันอันไหนแท้อันไหนปลอมกับ2พยานหลักฐานนะครับกับคลิปที่ปรากฏเนี่ยอันไหนแท้อันไหนปลอมแต่ถ้าถามผมนะครับว่า คุณคิดว่าอันไหนแท้อันไหนปลอมนะครับระหว่างคำพูดของคนที่พูดออกมาสื่อสารขณะที่เฉยกิจนะครับโปร่งใสตอบพูดตอบถามตอบไม่ได้มีการเตรียมไม่ได้มีการตระเตรียมตาการไม่ได้มีอะไรเข้ามาแทรกในส่วนนั้นแต่หนังสือเนี่ยมันออกมาหลังจากคลิปปรากฏแล้วไม่รู้หนังสือนั้นลายเซ็นปลอมไหมอะไรไหมนะครับแต่ผมก็เชื่อถ้าถามผมผมเชื่อคลิปที่ปรากฏเมื่อคืนเมื่อวาน นะครับน่าจะเป็นของจริงนะครับ
แบบนี้ถ้ากกตเขาปัดตกแล้วคนที่มาร้องเนี่ยจะมีความผิดในการ
ไม่ครับปัดตกในส่วนที่ไม่เป็นสาระสำคัญปัดตกคือคุณมายื่นนะครับเกิน7วันนับแต่กกต.ประกาศรายชื่อให้นะครับว่าใครมีสิทธิ์รับสมัครรับเลือกตั้งสสเนี่ยนะครับคุณต้องยื่นภายใน7วันเท่านั้นอันนี้มันผ่านมาแล้วแต่มาตรา151เนี่ยนะครับยื่นร้องตอนไหนก็ได้หมายความว่าคุณเป็นสสแล้วกรณีของคุณศิระเจนจาคะนะครับท่านเสรีพิสุทธิ์ไปสอยเอาตอนเนี่ยนะครับ2ปี3ปีเข้ามาแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่ว่าจะผิดมาตรา143ไหมดูสาระสำคัญนะครับว่าคุณนำเสนอในส่วนที่มันเป็นข้อเท็จหรือเปล่าผมเรียนหลายครั้งแล้วว่าการมายื่นร้องเนี่ยนะครับมันไม่ผิดเลยขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ว่าคุณอย่าไปขืนเอาข้อมูลหลักฐานเท็จมาเสนอนะ อันนี้เข้าเลย นะครับคือมันสนุกเลยอะครับถ้า ข้อเท็จจริงปรากฏว่าคลิปวิดีโอก็ดีนะครับหลักฐานที่ปรากฏเป็นในหนังสือลายลักษณ์อักษร ทุกอย่างที่คุณศรีสุวรรณที่คุณเรืองไกรเอามายื่นต่อกกต.มันไม่ตรงกับความเป็นจริงอันนั้นเข้ามาตรา143แน่นอนโทษจำคุก7 ถึง 10 ปีแน่นอนนะครับ
ก็คือให้การเท็จ
ถูกต้องครับให้การต่อกกต.เท็จ
นอกจากคุณเรืองไกรแล้วเนี่ยครับทนายอั๋นจะมีการมาร้องให้ตรวจสอบใครบ้างไหมครับ
การร้องให้ตรวจสอบเนี่ยความจริงแล้วในชั้นเนี้ยนะครับมันไม่ใช่ วัตถุประสงค์หลักของผมวัตถุประสงค์หลักของผมก็คืออยากเห็นนะครับรัฐบาลนี้มันเดินไปอยากเห็นมีการโหวตนายกไปวัดใจสวว่าจะโหวตให้คุณพิธาหรือเปล่าผมอยากเห็นจุดนั้นมากกว่านะครับส่วนถ้ามันเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับปรากฏข้อเท็จจริงที่มันชัดเจนอย่างเงี้ยผมก็ต้องร้องไว้ นะครับ ครับขอบคุณมากครับครับ ครับ